คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณมิ้นมาพร้อมกับเรื่องที่คุณมิ้นเนี่ยต้องไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ที่บังกะโลแห่งหนึ่งครับ ในจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพมหานครซึ่งบังกะโลแห่งนี้ คุณมิ้นบอกว่าถ้าจะต้องกลับไปอีก คุณมิ้นบอกไม่ไปอย่างแน่นอนครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณเมื่อ10 ปีที่แล้ว เรือผีมาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่6กับสายของคุณมิ้นกันเลยครับสวัสดีครับคุณมิ้น
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมคุณมิ้นตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
มาจาก กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะอยู่ในกรุงเทพ <chuckles>
<laughs> แสดงว่าไม่อยากจะระบุสถานที่
ค่ะใจกลางกรุงเทพก็ได้
โอเคโอเคคุณมิ้นกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่จะย้อนหลังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะนี่เสียงยังไม่ได้หลับใช่ไหมคะ
ใช่ยังไม่ได้หลับค่ะ
โอเคโอเคโอเคนะเสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
นะฮะแล้วก็อยากจะบอกว่าเสียงชัดมาก
อ๋อโอเคค่ะ
ๆ นะฮะเรื่องนี้เนี่ยเราย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่ผ่านมายังจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดี
ใช่ค่ะจำได้
แน่นอนว่าชื่อของบังกะโลแห่งนี้คุณมิ้นทราบแล้วนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ค่ะ
แล้วบังกะโลที่ว่านี้มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรือผีก็ไม่รู้ต้องให้คุณมิ้นเล่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
<chuckles> ก็คือเรื่องเนี้ยค่ะเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ10 ปีก่อนนะคะตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสักม.4
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นห้องโครงการวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละค่ะที่ต้องไปเข้าค่ายที่ต่างจังหวัดไปพักค้างแรมประมาณคืนสองคืนอ่ะรอบนี้ก็คือไปหนึ่งคืนเนาะ
อืม จ้ะ
ไป จังหวัดเนี้ยค่ะ มันเป็นจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็ไม่ไกลจากจังหวัดที่หนูอยู่ด้วย
ครับ
อืม เป็นที่พักเนี่ยก็คือเป็นทางโรงเรียนน่ะหาให้เนาะเป็นจัดหาให้เวลาไปเนี่ยมันก็เป็นแบบปกติค่ะเวลาไปทัศนศึกษาอะไรต่างๆก็จะไปเป็นรถบัสคันใหญ่ๆไปด้วยกัน
อืม ครับ
แต่ว่าทางเข้าของรีสอร์ทเนี่ยมันค่อน จะเปลี่ยวอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่า มันสองข้างทางเนี่ยนึกภาพนะคะว่าเราจะต้องขับรถผ่านเข้าไปในสวนมะพร้าว
ครับ
ที่มันจะค่อนข้างรกๆหน่อยเข้าไปลึกพอสมควรเลยค่ะ
อืม
พอเราไปถึง ตัวรีสอร์ทเนี่ยมันก็ประมาณช่วงแบบบ่ายแก่ๆแหละ
ครับ ครับ
เราก็ลงจากรถอะไรกันไปตามปกติก็จัดกลุ่มเตรียมแยกตามห้อง ต้องบอกก่อนนะคะว่ารีสอร์ทแห่งเนี้ยมันดู สงบแล้วมันก็ดูสวยดีแหละในตอนนั้นนะคะมันก็ดู
ครับ อืม
private ดี
อืม
ทางโรงเรียนเนี่ยก็แจกกุญแจให้ค่ะให้เราไปตามห้อง
ครับ
ห้องที่หนูได้เนี่ยก็คือเป็นห้อง number B4 อะค่ะ
อืมอืม
B แล้วก็เลข4 ห้องของหนูเนี่ยจะอยู่ ติดกับริมแม่น้ำเลยค่ะเป็นห้องที่อยู่ห่างจากห้องอื่นๆเลยก็คือวิวสวยแหละ
ครับ
เราก็โอเคขนของเข้าห้องกันไป
ครับ
ห้องเนี่ยค่ะจะเรียกว่าเป็นบังกะโลก็ได้หรือว่ายังไงอ่ะมันเป็นที่พักเป็นหลังๆอะเนาะ
อืมอืมอืม
อ่า
เป็นบังกะโลก็ได้เป็นรีสอร์ทก็ได้แล้วแต่
ก็จะมี ใช่ ประมาณนั้นแล้วแต่จะเรียกก็
อืม อืม
ตรงทางเข้าบังกะโลเนี่ยมันก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะที่เป็นบานกระจกบานใหญ่ๆเลย
ครับ
ข้างในก็คือจะเป็นผ้าม่านตามปกติเนาะ
อืม
ถ้าหันหน้าเข้าห้องเนี่ยค่ะด้านซ้าย มันจะเป็นหน้าต่างกระจกบานใหญ่ๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วตรงกำแพงที่ติดกับหน้าต่างเนี่ยมันจะมีชานยื่นออกมาเป็นชานที่สามารถเหมือนนั่งหรือว่าดูวิวข้างนอกได้
อืม
มุมห้องขวามือค่ะเป็นห้องน้ำ แล้วก็จะมีเตียงเดี่ยวสองเตียง
ครับ
อยู่ในห้องเนาะแล้วก็จะเป็นฟูกที่เสริมเพราะว่าเราจะนอนกับเพื่อนทั้งหมดอีก3คน
ครับ
ที่นี่ก็แปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าจะหันหัวเตียงเข้าห้องน้ำ
อืม
ก็ สมาชิกที่จะนอนกับหนุนในคืนนี้ก็จะมีพลอยแยมแล้วก็เฟิร์นค่ะ
ครับ
พลอยเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องลี้ลับมีความ เหมือนยังไงสายมูประมาณนั้น
อืมอืม
ก็พลอยก็ไปซื้อที่นอนอะไร ไปเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็เดินสำรวจห้องพลอยเข้าไปในห้องน้ำค่ะเป็นคนแรก แล้วก็เดินออกมาเรียก พวกหนูเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำด้วยเพื่อไปดูอะไรบางอย่าง
อืม อืม
ต้องเล่าก่อนนะคะว่าห้องน้ำเนี่ยเปิดประตูเข้าไปด้านขวามือจะเป็นกระจกบานใหญ่ค่ะ
ครับ
ตรงหน้ากระจกเนี่ยก็คือจะเป็นอ่างล้างหน้า และด้านซ้ายของห้องน้ำเนาะก็จะเป็น อ่างอาบน้ำแบบ built-in นะคะ
อืม
เป็นแท่นปูนเนาะแล้วก็เป็นหน้าต่างที่เป็นกระจกเปิดออกไปด้านนอกได้เหมือนหน้าต่างระบายอากาศพอชี้ออกไปตรงหน้าต่างระบายอากาศตรงนั้นนะคะให้เรา
ครับ ครับ
มองออกไปด้านนอก
อืม
สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือเป็น เรือไม้เก่าๆลำหนึ่ง
อืมอืม
ลำประมาณ 4-5 คนนั่งได้อะค่ะ
อืม
เรือลำเนี้ยมันเป็นเรือแจวอะแล้วก็มันจะมีหลังคาโค้งๆอะค่ะไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร
อืม อ่า อ่านึกออกนึกออกอืมที่มันเป็นหลังคาโค้งๆเหมือนที่เราเคยเห็นในหนังในละคร
อ่า ใช่
เออเออเออ
ที่แบบบังแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันหลังคามันก็คือดูสภาพแบบน่าจะใช้ไม่ได้แล้วเรือก็คือผุมาก
เออเออ ครับ
แต่เรือลำเนี้ยค่ะมันแปลกตรงที่ว่ามันจอดแล้วหันหน้าเข้ามาตรงห้องเราพอดี
ครับ
ไม่ได้จอดอยู่ในน้ำนะคะคือมันเกยอยู่บนบกมาครึ่งลำ
อืม
ตอนนั้นนะคะพลอยยังไม่ทันจะพูดอะไรเลย หนูก็พูดออกไปด้วยความว่าปากไวเนาะแล้วก็ไม่ได้เชื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้คิด
อืม อืม
ก็เลยขอโทษนะคะพูดไปแบบ อาจจะมีผีก็ได้นะ
อืม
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 อาจจะมีผีก็ได้นะมึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าคือเรือเนี่ยที่เรื่องเนี้ยมันอาจจะมีผีก็ได้นะพวกมึง
อืม อาจจะมีผีติดขึ้นมาก็ได้นะคือเนี่ยอาจจะเจอผีมาหลอกก็ได้นะ
เออ เออ
ทุกคนก็คือเงียบค่ะเพราะว่าก็เข้าใจแล้วว่ากลัว
อ่า ครับ
แล้วหนูก็ยังไม่หยุดพูดนะด้วยความว่าติดตลกอะไรอย่างนี้ก็แบบว่า
อืม อืม
ถ้าเจอผีก็ดีเหมือนกันนะไม่เคยเจอผีเหมือนกัน
โอ้โหอืม
อืม ค่ะพอพูดแค่นั้นเสร็จปุ๊บพลอยก็เลยอ่ะตัดบทพูดขึ้นมาว่าเออจริงๆแล้วอ่ะจะให้มาดูเฉยๆว่าเออมันแปลกว่าหลังห้องเราเนี่ยมันมีเรือมาจอด
อืม
แล้วมันก็แบบไม่ใช่เรือที่สมบูรณ์อะไรเงี้ยแค่ให้มาดูเฉยๆ
อืม
แล้วพลอยก็ไล่ให้เราออกมาจากห้องน้ำกันแล้วพลอยก็ทำธุระส่วนตัวอะไรของเขาต่อไป หลังจากที่เรารีแลกซ์กันได้สักพักหนึ่งก็จะเป็นช่วงเย็นละค่ะ
อืม
ก็เราได้เดินทางไปเที่ยวตลาดน้ำจังหวัดนี้มันมีตลาดน้ำเนาะ
ครับ
เป็นช่วงเย็นที่จะคึกคักแล้วก็ออกไปหาของกินไปเที่ยวอะไรกัน
อืม
กลับมาก็นั่งเรือกลับมาถึงที่พักเนี่ยประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆค่ะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะเราก็ด้วยความว่าไปเที่ยวข้างนอกสถานที่แล้วก็ยังไม่อยากนอนอยากคุยกับเพื่อนต่อ
อืม
ก็เลยชวนเพื่อนจากห้องอื่น มาคุยที่ห้องเราต่อด้วย
อืม
ระหว่างที่รอเพื่อนๆมาที่ห้องอะค่ะ หนูก็ไปล้างหน้าล้างตาให้มันสดชื่นจะได้คุยกับเพื่อนต่อ
อืม
ตอนนั้นเข้าไปในห้องน้ำกำลังล้างหน้าอยู่เลยแต่ว่ามันก็สะดุดกับอะไรบางอย่างค่ะพี่แจ๊คก็คือว่า
อืม
มันมีแสงสีเขียวๆ
ครับ
สะท้อนในกระจก
อืม
หนูก็เอ๊ะมันแสงอะไรนะเพราะว่าห้อง แล้วก็ไฟแถวเนี้ยมันไม่มีสีเขียว
ครับ
ก็ด้วยความสงสัยค่ะไม่ได้กลัวอะไรเลยเดินไปดูตรงแสงที่มันผ่านเข้ามาแสงอันเนี้ยค่ะมันลอดผ่าน
อืม อืม
หน้าต่างตรงอ่างล้างหน้าไอ้ตรงอ่างอาบน้ำเข้ามาค่ะ
อืม
ก็มองออกไปสรุปว่ามันเป็นแสงจากตะเกียงที่ห้อยอยู่ตรงเรือลำที่เราเจอเมื่อกลางวันนะคะ
อืมอืม อืม
แต่มันแปลกว่าตอนกลางวันอ่ะคือเราไม่เห็นตะเกียงอันนั้น
ครับ
แต่ตอนเนี้ยคือตะเกียงมันมาห้อยอยู่ตรงเรือ
อืม
แล้วมันเป็นตะเกียงที่หน้าตาดูแบบโบราณโบราณอ่ะเหมือนไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นในสมัยเนี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็ เรือมันก็สีมันก็น่ากลัวด้วยความว่ามันเป็นสีเขียว
ครับ
มากระทบที่เรือ
อืม
มันก็น่ากลัวแหละ แต่ตอนนั้นอ่ะเราด้วยความว่าไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เก็บไว้ในใจไม่ได้บอกใครไม่ได้เล่าให้ใครฟังก็
ครับ
ออกมานั่งคุยกับเพื่อนต่อ ตอนนั้นก็คือเพื่อนก็มากันครบแล้วแต่ว่าคราวเนี้ยเราก็สังเกตว่า เฟิร์นนะคะที่เป็นรูเมทที่ต้องนอนด้วยกันคืนเนี้ยไม่ได้อยู่ในห้องในวงสนทนากับเราด้วย
อืม
สรุปว่าถามเพื่อนในวงเนี่ยก็เจอว่าเฟิร์นเนี่ยออกไปคุยโทรศัพท์กับแฟนข้างนอกค่ะ
อืม ครับ
ตอนนั้นเราก็โอเคมันเป็นเวลาส่วนตัวเนาะก็ปล่อยไปแล้วก็นั่งคุยเล่นกับเพื่อนไปเล่าเรื่องตลกบ้างเล่าเรื่องผีอะไรกันบ้าง
อืม
ก็เวลามันก็ผ่านไปสักประมาณ4 ทุ่มกว่าๆค่ะเราก็กำลังจะแยกย้ายกันแหละเริ่มง่วงเหนื่อยมาทั้งวัน
ครับ
ก็มองหาค่ะว่าเฟิร์นอยู่ไหนจังหวะนั้นก็คือเห็นพอดีว่าเฟิร์นเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าห้องค่ะ
อืม อืม
ยืนแต่ไม่เข้ามาในห้องยืนจ้องเข้ามาในห้องแล้วทำสีหน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ครับ
เหมือนช็อกอะไรบางอย่างอยู่
อืม
ก็ตอนนั้นนะคะจังหวะนั้นอ่ะก็มีเพื่อนไปเปิดประตูให้
อืมอืม
เฟิร์นเข้ามาในห้องพอดีเฟิร์นไม่ทันจะให้เราได้ถามอะไรเลยค่ะเฟิร์นก็พูดขึ้นมาก่อนเลยว่าคืนเนี้ยขอไปนอนห้องเพื่อนคนอื่นนะ
ครับ อืม
ง่วงแล้ว
ครับ
ก็คุยกันต่อไปได้เลยแล้วก็คืนนี้ไม่ต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปนอนที่อื่นอย่างแน่นอนก็เข้ามาเก็บของส่วนตัวแล้วก็รีบออกไป
ครับ อืม
ทิ้งของบางส่วนไว้แล้วก็ รีบไปที่อื่นเลยแล้วก็โอเค อาจจะเป็นเพราะว่าเราคุยกันจนดึกแล้วเพื่อนอาจจะนอนแล้วแล้วก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรอะค่ะ
ครับ
คราวนี้ เราก็คุยกันต่ออีกนิดหน่อยเวลาก็ผ่านไปเกือบๆ5
อืม
ทุ่มคราวนี้เราก็แยกย้ายกันไปตามห้องละ
ครับ
ตอนนี้ในห้องก็จะเหลือแค่หนูพลอยแล้วก็แยมค่ะ
อืม
ที่จะอยู่แล้วก็นอนด้วยกันในคืนนี้
อืม
พลอยเนี่ยก็ขอเข้าไปห้องน้ำเป็นคนแรกเหมือนเดิม
อืม
พลอยจะเข้าไปอาบน้ำปกติพลอยจะเป็นคนอาบน้ำนานแล้วก็
อืม
เหมือนจะรีบนอนอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยเข้าไปอาบน้ำก่อน
ครับ
พลอยเข้าไปในห้องน้ำได้แค่ ไม่กี่นาทีอะค่ะพลอยก็รีบเดินมาจากห้องน้ำแล้วปิดประตูเสียงดังปัง
อืม ครับ
ตอนนั้นน่ะก็คือหันไปมองแล้วก็ พลอยดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆแต่พลอยไม่ได้พูดอะไรอะค่ะแล้วพลอยก็รีบกระโดดขึ้นเตียงแล้วก็ห่มผ้า
อืม อืม
แล้วก็บอกพวกเราว่าคืนนี้ค่ะเปิดไฟนอนให้เปิดไฟนอนแล้วก็ก่อนนอนให้สวดมนต์กันด้วย
ครับ
ตอนนั้นน่ะไม่ได้เอะใจว่าพลอยเป็นอะไรเพราะว่าพลอยน่ะก็มีความเชื่อเรื่องนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็อาจจะคิดว่านอนแปลกที่ก็ต้องสวดมนต์
อืม อืม ครับ
แล้วพลอยก็คือพอพูดเสร็จพลอยก็รีบคลุมโปงนอนไปเลยนะคะ หนูอ่ะก็โอเคอาบน้ำอะไรแยกย้ายกัน
อืม
กับแยมหนูอาบน้ำเป็นคนสุดท้ายปิดไฟ
อืม
แล้วก็นอนก่อนนอนก็คือไม่ได้สวดมนต์ค่ะฟังเพลง
ครับ
เปิดเพลงฟังแล้วก็นอนหลับไป พอรู้สึกตัวอีกทีอะค่ะมันเหมือน เราหายใจไม่ออก
อืม
รู้สึกขยับตัวไม่ได้
อืม
แล้วตาก็คือลืมไม่ขึ้นพยายามลืมตาแค่ไหนก็ลืมไม่ขึ้นนะคะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นผีอำนี่คืออาการผีอำหรือเปล่าเพราะไม่เคยถูกแบบไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนแต่ตอนนั้นน่ะยังมีความเชื่อในวิทยาศาสตร์อยู่ว่าเออเราเหนื่อยมาทั้งวัน
อืมอืม
คราวเนี้ยค่ะ มือข้างหนึ่งของหนูเนี่ยมันสามารถขยับได้มันอยู่ๆมันก็คือขยับขึ้นมาได้อยู่แค่มือเดียวเนี่ยแล้วก็เหมือนจะ ปัดป่ายไปทั่วๆแหละ
ครับ
อืม ตอนนั้นนะคะจำได้ว่ามือเนี่ยกำลังจับไปตามตัวของตัวเองค่ะแล้วมันไปสะดุดตรงหน้าอก
อา
ตรงหน้าอกเนี่ยมันจับไปคลำเหมือนเจออะไรบางอย่างที่มันเป็นยาวๆเรียวๆมันวางอยู่บนหน้าอกหนูสรุปว่า
อา เฮ้ย อา อา
ในตรรกะที่คิดได้ก็คือว่ามันน่าจะเป็นนิ้ว
เฮ้ย
มือเนี่ยแหละค่ะแต่มันไม่ใช่นิ้วมือของมือเพื่อนแน่นอนเพราะว่านิ้วมันยาวกว่าคนปกติประมาณ 2เท่า
อา อา ครับ ครับ
แค่นิ้วนะ2เท่าเลย
อา
ก็ นิ้วนะคะมันผอมๆยาวๆ
อา
แล้วมันก็เย็นมาก
อา
มันวางอยู่บนหน้าอกหนูกดแน่นเลย
ครับ
แล้วก็ตรงหน้าหนูเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรสักอย่างมาระหน้าให้เดาก็อาจจะเป็นผมหรือว่าเป็นอะไรสักอย่าง
อา อา
ตอนนั้นค่ะคือกลัวมากหัวใจคือเต้นแรงมากๆเหมือนแทบจะหยุดไปในตอนนั้นเลย
อา
คิดได้ขึ้นมาในหัวแบบแวบหนึ่งเลยค่ะว่า
อืม
หรือว่ามันจะเป็นอะไรที่เราทักไปเกี่ยวกับเรือหรือว่า
ครับ
อะไรที่เราพูดออกไปไม่ดีในตอนกลางวันหรือเปล่า
ครับ
อืม พอคิดได้อย่างนั้นนะคะก็โอเค เราเหมือนตั้งจิตประมาณว่า
อืม
เราขอโทษที่เราได้พูดจาไม่ดีออกไป
อืม
แล้ว มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราทำผิดไปแล้วอะค่ะ
อา
ถ้าเกิดว่าเป็นดวงวิญญาณจริงๆอะ ก็ขอโทษด้วยแล้ว จะรีบทำบุญตามไปให้ถ้าหลุดออกไปได้
ครับ
ตอนนั้นนะคะก็นึกถึงคำเพื่อนได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้สวดมนต์ก่อนนอน
อืมอืม
หนูก็เลยลองสวดมนต์ขึ้นมาสักบทหนึ่ง เป็นชินบัญชรซึ่งก็งูปลา
อืม
ตอนนั้นนะคะแค่เริ่มไปได้นิดเดียวอะ
อืม
มันก็มีเสียงหัวเราะเบาๆขึ้นมาแบบ <chuckles>
อืม
แบบเนี้ยค่ะแล้วก็มือที่กดหน้าอกหนูก็คือปล่อยออกไป
อืม
แล้วเหมือนหลุดจากอาการผีอำอะค่ะตัวก็คือเริ่มขยับได้แต่ตอนนั้นอะตา
อืม
มันลืมได้นะคะแต่มันยังไม่ปรับแสง
ครับ
หนูก็โอเคโทรศัพท์ตอนนั้นนะคะอยู่ในมือก็เลยเปิดหน้าจอขึ้นมาดูตอนนั้นประมาณสักตี
อืม
2
อืม
ก็เลยโอเคปิดแล้วก็เราคงจะโดนผีอำจริงๆแล้วก็อาจจะจิตปรุงแต่งไปด้วยแล้วก็โอเคมองไปรอบๆตอนนั้นมืดมากค่ะแสงที่เข้ามาอย่างเดียวก็คือแสงพระจันทร์ข้างนอกเลย
ครับ อืม
คราวนี้ค่ะหนูมองไปด้านข้างซ้ายโอเคไม่มีอะไร
อืม
ข้างขวา ข้างขวาของหนูเนี่ยมันคือหน้าต่าง
ครับ
กระจกบานใหญ่อันนั้น
ครับ
ตรงชานที่ยื่นออกมาค่ะหนูเห็นอย่างหนึ่งก็คือเป็นร่างของน่าจะเป็นผู้หญิงอะค่ะตัวเล็กๆผอมๆนั่งยองๆอยู่ค่ะ
อืมอืม ครับ
นั่งหันข้างนะคะนั่งยองๆอยู่นั่งก้มหน้า แล้วก็ยืดแขนออกไปข้างหน้า
อ่า
อืมตอนนั้นนะคะหนูก็เหมือนเพ่งมองสักพักแบบได้โฟกัสเนี่ยค่ะ
ครับ
เหมือนหน้าของเขาค่ะกำลังจะหันมา
อ่า
ค่อยๆหันมาแบบช้าๆค่อยๆหันมา
อ่า
ตอนนั้นก็คือกลัวมากแบบสุดขีดอะค่ะเข้าใจเลยว่าความวูบไปอะเป็นยังไง
อืม ครับ อืม
ก็คือตอนนั้นอะวูบแล้วก็ตื่นมาอีกทีตอนเช้าเลย
อืมคุณมิ้นจ๋าคุณมิ้นสัญญาณมันเป็นมนุษย์ต่างดาว
อ๋อโอเคตอนนี้เป็นไงบ้างคะถึงตรงไหนที่ไม่ชัดนะคะ
อ่า อ่า ที่บอกว่าเห็นกำลังนั่งเขาค่อยๆหันมาหันมา
อ่า
อืม
ใช่หันมายังไม่ทันจะได้เห็นหน้าค่าตากันเลยก็คือตอนนั้นอะวูบค่ะ
อืม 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 ครับ
ภาพตัด
อืม
ไปตอนเช้าเลย
อืม
ก็คือตื่นขึ้นมาเนี่ยพร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุก
ครับ
อืม ก็ กลัวมากแล้วก็ยังไม่กล้าเล่าให้ใครฟังค่ะ
อืม ครับ
ก็รีบเก็บข้าวของ ช่วงนั้นก็คือเก็บข้าวของแล้วออกมาจากห้องแล้วแต่ด้วยความสงสัยว่าเอ๊ะ
อืม
มันมี อะไรผิดปกติกับเรือลำนั้นหรือเปล่านะ
อ่า
อืม ที่เราเห็นตะเกียงสรุปก็คือหนูก็เดินอ้อมไปตรงหลังห้องอะค่ะที่มันจะเป็น
ครับ ครับ
น้ำตรงนั้นอะ
อืม
สรุปว่ามันไม่มีเรือจอดอยู่
ฮะ
มันไม่มีเรือมันไม่มีร่องรอยของหลัก ที่จะผูกเรือหรือว่า พื้นที่ที่จะเหมือนเป็นการลากออกไปแล้วไม่มีเลยเป็นพื้นหญ้าธรรมดาโล่งๆเลย
คือถ้าเรือที่เราเห็นว่าสภาพนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องอยู่ตรงนั้นนานมากนะ
ใช่
เออ
มันจะต้องแบบมีรอยหญ้าตายหรือว่าอะไรเงี้ยแต่นี่คือเป็นหญ้าเฉยๆเป็นพื้นธรรมดาเลย
ใช่ ครับ เฮ้ย อ่าอ่า
แล้วตอนนั้นยังไม่ทันจะเรียกใครมาดูเลยค่ะเขาก็เรียก
อ่าอ่า
ขึ้นรถกลับกัน
อ่า ครับ
ตอนนั้นก็คือเก็บเรื่องเอาไว้กะว่าเดี๋ยวพ้นจากรีสอร์ทตรงนั้นมาค่ะ
อ่า
จะมาลองถามเพื่อนๆดูว่าเมื่อคืนเจออะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือว่าเราเนี่ยเป็นคนคิดไปเองคนเดียว
อ่า ครับ
เริ่มจากแยมก่อนค่ะแยมเนี่ย นอนหลับสนิททั้งคืน
อืม
ก็คือ แยมบอกว่าไม่ได้เจออะไรแยมบอกว่าสวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็หลับไปจนถึงเช้าเลย
อืม ครับ
ตื่นมาพร้อมๆพวกเรา แล้วก็ส่วนเฟิร์นค่ะที่ไม่ได้นอนกับเราเมื่อคืนเฟิร์นก็บอกเราว่า เมื่อคืนน่ะจริงๆแล้วตอนแรกจะเข้าห้องตั้งนานแล้วแหละแต่ที่ยืนอยู่หน้าห้องนั่นน่ะเพราะว่า
อืม
เห็นเป็นร่างของผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่ตรงชานในห้องเราอะไอ้ชานปูนน่ะ
ครับ
ยืน อยู่เป็นร่างสีดำๆผมรุงรังเลยยืนอยู่
อ่า อ่า
เฟิร์นน่ะก็เลยไม่กล้าเข้ามาในห้องแต่จังหวะที่เพื่อนเปิดประตูให้อ่ะเฟิร์นก็เลยเหมือนแบบหลุด
อืม
จากอาการช็อกนั่นน่ะ แล้วก็รีบมาเอาของแล้วก็บอกเราว่าจะไม่นอนห้องนี้แล้วจะไปนอนที่อื่น
ครับ ครับ
แล้วเฟิร์นเนี่ยก็คือไม่กล้าเล่าให้เราฟังในตอนนั้นเพราะคือมันกลัวมากแล้วคือเข้าไปก็ยังเห็นอยู่เลยว่าเป็นเงาสีดำๆมายืนเอ้ยเป็นร่างสีดำๆมายืนอยู่
อืม
ก็รีบออกไป
ครับ
เนี่ยแหละถึงจะเพิ่งกล้ามาเล่าให้ฟังในตอนเช้า
ครับ
ส่วนพลอยค่ะคนที่มีเซนส์มากที่สุด พลอยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะก็รู้สึกแปลกๆตั้งแต่เห็นเรือแล้วแหละ
อืม
แต่ไม่คิดว่าจะมี ใครพูดออกมาแบบนั้นว่าเป็นเรือผีหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
พลอยบอกว่าตอนช่วงหัวค่ำที่พลอยบอกว่าไม่อาบน้ำอ่ะที่พลอยจะไม่อาบน้ำที่พลอยเข้ามานอนบนที่นอนแล้วอ่ะ
อืม
ที่บอกให้เราสวดมนต์ก็คือพลอยบอกว่าพลอยกำลังล้างหน้าอยู่
ครับ
แล้วช่วงจังหวะล้างหน้าเสร็จกำลังลืมตาส่องกระจกอะค่ะ ก็คือเห็นเป็นร่างของผู้หญิงผอมๆผมยาว
อืม อืม
สีดำๆเลยยืนอยู่ตรงอ่างอาบน้ำค่ะ
ครับ
เหมือนเขารู้ว่าพลอยเห็นเขา
ครับ
เขาอะค่อยๆเดินลงมาจาก อ่างอาบน้ำ แล้วพอลงมาจากอ่างอาบน้ำได้ก็รีบวิ่งเข้ามาหาพลอย
อืม
ตอนนั้นนะพลอยก็คือตกใจมากก็เลยปิดประตูห้องน้ำอะเสียงดังเลยแล้วก็รีบแบบลุกลี้ลุกลนเข้ามานอนแล้วก็บอกให้เราอะสวดมนต์
อืม ครับ
ยังไม่จบก็คือพลอยหลับไปก็ยังตามเข้ามาในฝันอีกประมาณว่าพลอยอะฝันว่า
อ่า อ่า
หนูอะชวนพลอยไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ในห้องเนี้ย แล้วก็ไปยืนด้วยกันตรงหน้ากระจก
อืม
แต่พลอยบอกว่าในฝันน่ะหนูไม่มีหน้า
อืม
แล้วก็เลือดน่ะอาบเต็มหัวเต็มหน้าเลย
ครับ
แล้วพลอยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วก็นั่นแหละมาเล่าให้ฟังกันในตอนเช้าที่เราออกมา
อืม
จากที่พักแล้ว
ครับ
สรุปว่าก็โอเคตกลงกันว่าเดี๋ยวแยกย้ายกันไปทำบุญ
อืม
เพราะว่า หนูเนี่ยก็เหมือนสัญญากับเขาว่าถ้าหนูหลุดไปได้เดี๋ยวจะทำบุญให้ ส่วนพลอยก็บอกว่าหนูยิ่งควรไปทำบุญใหญ่เลยเพราะว่าเหมือนเขาจะหมายหัวหนูเอาไว้
อืม
ว่าแบบไปลบหลู่เขาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เราก็แยกย้ายกันไปทำบุญกันแล้วก็ไม่ได้กลับไปที่ตรงนั้นอีกเลยแล้วก็เหตุการณ์เนี้ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หนูรู้สึกว่านี่แหละผีอำครั้งแรก
อืม อ่า
แล้วก็เหมือนแบบเปิดเนตรอะไรประมาณนี้เลย
ครับ
ค่ะ
คือไม่ได้กลับไปที่นั่นอีกเลยแล้วก็ไม่คิดจะกลับไปอีกเลย
ใช่ ใช่ไม่มีแผนที่จะไปเที่ยวแถวนั้นอีกเลยเป็นจังหวัดที่ไม่มีแผนว่าอยากจะไปด้วย
อ่า
อืม
ซึ่งสรุปแล้วเรือลำนั้นไม่มี
ไม่มี
ไอ้ที่เห็นมาทั้งหมดคือ มันเหมือนของจริงที่มันเกยตื้นอยู่ถูกปะตอนแรกที่เราเห็นน่ะ
ใช่ ใช่ มันเหมือนมันเกิดอยู่
แล้วมันมีตะเกียงด้วยนะ
ใช่แล้วมันมี
เฮ้ย
item ตอนกลางคืนเป็นตะเกียงซึ่งเพิ่มความน่ากลัวไปให้เรืออีก
เออ ซึ่งตอนนั้นอะถ้าสมมุติว่าพอตอนกลางคืนเราเห็นเป็นรูปลักษณะเรือเราเห็นเป็นตะเกียงแต่พอมาดูอีกทีนึงมันไม่ใช่โครงสร้างอย่างอื่นถูกป่ะมันไม่มีโครงสร้างอะไรที่มันเป็นลักษณะ
อืม ใช่ ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรอะไรที่แบบเป็นสิ่งปลูกสร้างเลยก็คือหลังห้องโล่ง
อย่างนั้นเลย โอ้โห แล้วก็เรื่องของคำพูดเราด้วย
อืม ใช่ก็คือ
ตอนนั้นคือพูดเอามัน
ปากไวแหละ
อืมอืมไม่กลัวไม่เชื่อ
อืม ใช่เพราะว่าไม่
อืม
ตั้งแต่เกิดมาคือไม่เคยเจอผีแล้วก็ไม่เคยเจอผีอำด้วย
อ่าแต่เราไปพูดในกลุ่มเพื่อนซึ่งเพื่อนบางคนกลัวและเชื่อ
ใช
เอ่ อ
อืมเพื่อนก็คือเชื่อ
กลายเป็นว่าเนี่ยเขามาทำให้เห็นมาทำให้รู้ว่าการที่ไปสถานที่อย่างนั้นหรือว่าเป็นที่ของเขาอ่ะ เราก็ไม่ควรที่จะไปพูดอะไรอย่างนั้น
อืมใช่ ใช่ค่ะน่าจะเป็นที่ของเขาด้วย
อืม อืม
อืม
นะฮะน่าแปลกที่เรือลำนี้เป็นมายังไงก็ไม่รู้ที่เสียดายคือไม่มีโอกาสได้ถามสถานที่
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าเราก็รีบแพ็คกระเป๋ากันออกมา
อืม สมมุติว่าถ้ามันพีคขึ้นมานะ
อืม
เราไปถามเจ้าของสถานที่เจ้าของรีสอร์ทเจ้าของบังกะโลถามว่าพี่ที่เนี่ยมันมีเรืออะไรบ้างหรือเปล่าแล้วเขาบอกว่าอ๋อมีนี่ไงเป็นเรือแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้ไปดูสิวันนั้นหลอนเลยนะ เอ
<chuckles>
อ
ก็ได้อยู่แล้ว
<laughs> ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่พักหนูมันอยู่ใกล้กับคลองสาขาหนึ่งที่มันเกี่ยวกับผีนั่นแหละค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
อันนี้พอจะรู้แหละ
อยู่ละแวกอยู่ละแวกอืม
พอจะรู้แหละ อ่านะครับเพราะว่าคลองที่มันมีชื่อเกี่ยวกับผีอ่ะมันมีอยู่ที่เดียว
อืม <chuckles>
เออนะฮะผมว่าพูดได้แหละเพราะมันยาว
ใช่
เอ
<chuckles>
อมันมีคลองนี้คลองหลอกกับคลองหอนอ่ะแค่นี้พอ
<chuckles> อ่าใช่ใช่
<laughs> เออโอเคโอเคโอเคนะครับได้ครับคุณมิ้นนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ไปเจอมาเมื่อประมาณสัก10
<chuckles>
ปีที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณมิ้น
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว